สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้ซีไม่ใช่ Mr.AutoMuayThai นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึก ONE LUMPINEE สัปดาห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลาหนึ่งทุ่มนะครับมวยเวทีลุมพินีอ่ะมีคู่ไหนกันบ้างคู่หนึ่งข้ามไปเอเมคู่สองคิกบ็อกซิ่งลูสตอเรดอันฟี่ลินนะฮะโซมะโอกูมูระนะหน้าใหม่ผมไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นฟอร์มของเขาเลยนะแค่เห็นฟอร์มเขาเลยนะนะก็ไม่รู้ว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับสองคนนี้อ่ะคู่ที่สามครับคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามอุบลนะลูกิมัสดะเพชรสยามเนี่ยก็ผมดูไปดูคร่าวๆมานะก็กลับไปทำฟอร์มห้ายกก็ห้ายกก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะก็ดีอะนะกับวันก็ไปดูวันชัยน้อยนะเออวันชัยน้อยต่อยกับวันชัยน้อยก็ไม่ได้เสียหายเลยนะเออต่อยไปช่องเจ็ดสีอ่ะไว้ให้ห้ายกเจ็ดสีนะครับต่อยกับวันชัยน้อยก็ไม่ได้เสียอะไรอ่ะนะครับก็ดีนะครับก็ห้ากับเจ้าบ้านคิกบ็อกซิ่งเลยก็ว่าได้นะดูกิมัสึดาพ่อชำนาญคิกบ็อกซิ่งก็พอสมควรพ่อมาเคยเปิดตัวแล้วนะครับก็ดูใช่ว่าเพชรสยามเนี่ยจะเปิดตัวสวยหรือไม่สวยนะครับอ่ามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับแสนศักดิ์ซุปเปอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์นะฮะลีนุสบีลันเดอร์อ่าลูกศิษย์เจ้าแม่เขายัดไส้มาแล้วครับแสนศักดิ์ซุปเปอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์หน้าใหม่นะหน้าใหม่ซุปเปอร์เกิร์ลส่งเข้าประกวดอ่าใช่ไหมเขาจะลีนเหมือนเจ้าของค่ายหรือเปล่า <laughs> อ่าเรามาดูกันนะครับโทมัสพ็อกเกอร์นะหรือฉวนแม่มวยไทยรุ่นไลท์เวทใหญ่อยู่นะร้อยหกห้าก็ใหญ่อยู่นะก็ก็ใหญ่เลยครับก็โอ้วิเคราะห์ยากอะครับพูดนะวิเคราะห์ยากให้ผมวิเคราะห์ก็น่าจะยากผมเลือกไปทางโทมัสพ็อกเกอร์ครับนักมวยจากออสเตรเลียมาครับคู่หกเอกพระอินเตอร์ครับซ่อนรักแฟร์เทคกับทางยามีนซ่อนรักเนี่ยทุกคนคิดว่าได้ rematch กับสมิงดำลูกสวนใช่ไหมนะครับเป็นไฟที่คาใจใครหลายๆคนอยู่พอสมควรนะครับก็คนคิดว่าจะได้ rematch กับสมิงดำอ่ะแต่หวยมาตกที่ยามีนก็เอาละครับนะมวยไทยร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์อู้ไม่รู้ลูกเกมจะออกมาไงเลยนะครับโอ้ย ส่วนยามินก็แพ้มาแพ้อับดุลเมซิดอฟแบบแพ้น็อกมานะครับก็ไฟนี้ก็ทั้งคู่ก็อย่ามา คืนฟอร์มมาครับนะ ทั้งคู่ก็แพ้มา ผมเลือกไปทาง อ้าวเอ็นไปทางซ่อนรักก่อนแล้วกันนะครับซ่อนรัก เอ็นไปทางซ่อนรักก่อนนะครับ ต่อมาคู่เจ็ดมวยไทยร้อยสิบสามปอนด์นะครับทันทีทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มากับขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีหรือขุนศึกสเดชพันธ์นะครับ ลูกศิษย์ของ นนเชษ สนทัศน์เดชพันธ์ก็ ซ้อนอยู่กับพวกอาลีฟนะครับเจ้าเสือใหญ่ ก็ อู้ ว้าว เลยว่า ไม่รู้จะเอ็นไปทางไหนเลยอะครับนะก็ไม่รู้จะเอ็นไปทางไหน เอาแบบนี้แล้วกันนะ อุ้ย โอ้โหไม่รู้จะเอ็นทางไหนดีระหว่างขุนศึกกับ ทับทิมทอง โอ้ยงั้นผมขอ เอ็นไปทาง ขุนศึกก่อนแล้วกันนะขุนศึก ขุนศึกมกรุงเทพหรือขุนศึกสเดชพันธ์นะครับ มาครับ มวยไทยร้อยสิบแปด ตีใหญ่ที่เด็ดเก้าเก้านะสิงห์ดำกาแฟโฟกัส ทั้งคู่ก็แพ้มาแล้วครับ ไฟล่าสุดนี้ตีใหญ่ก็แพ้ส่งชัยน้อยนะครับคู่ที่สิบเอ็ดนั่นแหละครับ <laughs> แพ้ส่งชัยน้อย ไฟนี้ก็จะมาคืนฟอร์มมาครับนะ ท้ากับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส อู้หายไปนานเลยนะสำหรับสิงห์ดำเนี่ย ก็สิงห์ดำเนี่ยก็กลับไปทำฟอร์มห้ายกมาครับนะ คือว่าจะมาทำฟอร์มสามยกเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับผมขอให้เห็นไปทางตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่ นะครับทีเด็ดเก้าเก้า ต่อมาครับลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยนะชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ จากลาวนะครับลำน้ำโขง คู่นี้นะก็ไม่รู้นะว่า จะเอไปทางไหนนะครับ โอ้เลือกยากเลยนะเลือกยากเลยนะครับ เรียกไปทางลำน้ำโขงนะครับครับลำน้ำโขง มาครับเดชวลิตเชื้อมวยไทยนะอีวาบอเดียน เดชวลิตนี่มาเปิดตัวสวยนะนะไอ้รถไถอ่ะอืมนะรถไถ มาจิตซาเดลี นั่นแหละครับก็มาชนะน็อกเลยได้สามแสนห้าอุ้ย มันเจี๊ยบเลยนะก็ มาครับกลับมาแล้วนะครับเดชวลิต ฮะอีวานบอเดียน นะครับก็ไม่รู้นะว่าเดชวลิตไฟนี้จะบาดีหรือเปล่า เอ็นไปทางเดชวลิตแล้วกันนะครับนะเพราะว่าอีวามาเปิดตัวใหม่ก็ผมไม่รู้ฟอร์มเขาจะเป็นยังไงนะครับ มาครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ฮะปะทะ สลายทานคีเซนนักมวยจาก เมียนมาก็ ทรงชัยน้อยก็แพ้มานะแพ้แบบ เสียข้างมากหนุ่มสุรินทร์อ่ะคนคิดว่าไฟนั้นอ่ะ ทรงชัยน้อยนะฮะน่าจะชนะนะครับ น่าจะชนะนะครับทรงชัยน้อยเนี่ยน่าจะชนะได้ไปชิงแชมป์กับหนุ่มกับนาดากะอ่ะ ได้ไปชิงแชมป์แล้วก็แก้มือกับนาดากะนะครับ แม่หวยพลิกจนได้นะครับหวยพลิก กับเป็นหนุ่มสุรินทร์นะครับที่ได้สัญญาแล้วก็ขึ้นไปชิงแชมป์กับนาดากะ ก็ ทรงชัยน้อยก็กลับมาทำฟอร์มใหม่นะครับ ฮาสลายทานซีฮาสลายทานคีเซน นักมวยหน้าใหม่จากเมียนมา ของเขาเองทรงชัยน้อยนะครับนะหวังที่จะกลับมาคืนฟอร์มนะครับได้นะครับ มาคู่เอกครับมวยไทยรุ่นแบนตัม มาครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ปะทะโซเนอร์ซิน โซเนอร์นี่ก็แพ้วรพล รู้จักว่าหลงต้มหรือวรพลสอเดชพันธ์หรือวรพลไผ่ดงยิมนั่นแหละครับนะนนทชัยก็แพ้มานะครับแพ้ แพ้นักมวยสัญญานะครับไอ้หมัดหนักนะครับจากรัสเซีย ไปล่าสุดก็ แพ้แบบเร็วมากครับแพ้น็อกแบบเร็วมากครับนนทชัยก็ อุ้ยแพ้น็อกแบบเร็วมากครั้งนี้ นนทชัยจะกลับมากู้ฟอร์มนะครับคืนกลับไปต่อย ONE ใหญ่อีกครั้งนะเพราะว่ายังมีสัญญาอยู่นะจากการเป็นแชมป์ Road to ONE ก็ อุ้ยคู่นี้ใหญ่แล้วนะครับนะใหญ่แล้ว อ๋อเห็นทางนนทชัยนะครับนนทชัยนี่ครับนนทชัย อ่ะครบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ เนี่ยครับทั้งสิบสองคู่นะครับ แบบ หัวกะทิกันทั้งนั้นนะฮะหมดเลยว่าหัวกะทิกันทั้งนั้น ดูวันศุกร์นะครับว่า จะมาเปิดตัวดีหรือเปล่านะครับนักมวยหน้าใหม่ หรือว่าจะโดนดับ ดับฝันนะครับ อ่า คอยติดตามครับนะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมครับมวยโดมินีมวยวันโดมินีสัปดาห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบครับ